นักร้องนักดนตรียาเสพติดดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกันอยู่บ้าง เราอาจจะเคยเห็นหรือได้ยินข่าวนักร้องคนนั้นนักร้องคนนี้ติดยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดที่ใช้ก็มีลักษณะแตกต่างกันไป บางคนอาจจะเล่นยาไอซ์ บางคนอาจจะเล่นยาอี ยาเค ยาบ้าก็ว่ากันไปสุดแล้วแต่ แต่ทั้งหมดนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่มีอะไรดีสักอย่างแถมยังผิดกฎหมายด้วยนะครับ ในต่างประเทศเองก็เหมือนกัน มีนักร้องหลายคนจัดว่าเป็นสายเขียวตัวพ่อในวงการ หนึ่งในนั้นก็คือวิซ คาลิฟา ก่อนอื่น หากคุณผู้ชมดูคลิปนี้จนจบแล้ว ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10 ไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กระดานขาวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วิซ คาลิฟา rapper ชาวอเมริกันผิวสีที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคนหนึ่ง ทั้งในงานเพลง นักแสดงและคาแรคเตอร์นอกเวที เขากลายเป็นคนดังสำหรับกลุ่มคนที่ชอบเพลงแรปมาก เพลงของเขาติดอันดับมากมาย ส่วนคำว่าวิซ คาลิฟาเป็น AKA หรือฉายาในวงการ hip hop ซึ่งมีความหมายว่าผู้สืบทอดความรู้ เส้นทางของนักร้องสายเขียวของเขาจะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน เข้าเรื่องเลยแล้วกัน วิช คาลิฟา ชื่อจริงๆ คือคาเมรอน จีบิล โทมัส เกิดในครอบครัวที่มีพ่อและแม่เป็นทหารทั้งคู่ โดยต้องย้ายที่อยู่บ่อยมาก เช่น เยอรมัน อังกฤษ และญี่ปุ่น ซึ่งตัววิซ คาลิฟานั้นก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนได้เป็นอย่างดี พ่อและแม่ของเขาถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการเลี้ยงดูลูก และสอนได้ดีมากๆ เพราะพ่อของเขามักจะให้เขาได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกีฬา ทำอาหาร ดนตรี ศิลปะ และอีกหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจ เพื่อที่ตัววิซ คาลิฟานั้นจะได้ค้นพบตัวเองว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไร โดยที่มีแม่ของเขาคอยผลักดันและให้กำลังใจเคียงข้างวิซ คาลิฟาอยู่ตลอด ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างในการเลี้ยงดูลูกให้กับหลาย ๆ ครอบครัวได้เป็นอย่างดี และรอยสักรอยแรกของวิซ คาลิฟานั้น เริ่มขึ้นตอนเขาอายุได้แค่ 16 ปีเท่านั้น โดยที่มีแม่ของเขาเป็นคนพาไป ฟังถึงตอนนี้แล้วน้องๆที่อยากสักก็ควรปรึกษาครอบครัวและคนรอบข้างก่อนนะครับ เพราะมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ถึงแม้เทคโนโลยีสมัยนี้จะสามารถลบรอยสักได้ แต่ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากกว่าที่สักหลายเท่าเลยนะครับ กลับมาที่เรื่องของวิซ คาลิฟาต่อครับ วิซ คาลิฟาเป็นคนที่ติดการดูดกัญชามาก จะเห็นได้ว่าเขาจะดูดกัญชาได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนเล่นคอนเสิร์ต ตอนอยู่กับเพื่อน ใน MV ทุกๆที่ที่เขาสามารถสูบได้ และแน่นอนว่าแม่ของเขาก็รู้ว่าตัววิซ คาลิฟานั้นติดกัญชา แต่แม่ของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อาจเป็นเพราะตัววิซ คาลิฟานั้นเสพกัญชาแล้วก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน และไม่มีผลกระทบอะไรกับการเรียน แถมยังใช้ชีวิตได้อย่างดีด้วย ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องห้ามอะไร และได้ยินมาว่าปัจจุบันวิซ คาลิฟาเปิดโรงงานผลิตกัญชาเพื่อจำหน่ายขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในอเมริกากัญชาเป็นสิ่งถูกกฎหมายนะครับ ซึ่งประเทศไทยเรายังผิดกฎหมายอยู่ วิซ คาลิฟาได้เริ่มแต่งเพลงแรกออกมาเมื่อตอนอายุแค่ 9 ขวบเท่านั้น แล้วก็ทำเพลงออกมาเรื่อยๆ จนได้เซ็นสัญญากับค่าย Warner Brothers Records ตอนอายุ 20 ต้นๆ และปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Say Yeah ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และติดชาร์ตในหลายๆชาร์ตอีกด้วย จึงทำให้เขาได้เป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาก็ได้ออกจากค่ายนี้ไป ข้อดีของวิซคาลิฟาคือเขาเป็นคนที่เล่นโซเชียลมีเดียอย่างหลากหลายมาก โดยเขาจะโพสต์ผลงานและอัปเดตชีวิตของเขาให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่ตลอดอย่างไม่หยุด ในปี 2010 เขาได้ปล่อยผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Black and Yellow โดยเนื้อหาในเพลงจะพูดถึงเมืองที่เขาอยู่ที่มีสีประจำเมืองคือสีดำและสีเหลือง ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้ติดอันดับในบิลบอร์ดและทำให้คนทั่วโลกรู้จักกับเขา ต่อมาเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงประจำเมือง ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นวิซคาลิฟาก็มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ซึ่งหลายๆ เพลงก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในหมู่ของคนที่ชื่นชอบเพลงแนว hip hop และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ใครหลายๆ คนรู้จักกับวิซคาลิฟาก็คือเพลง See You Again เพลงนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพอล วอลเกอร์ที่เสียชีวิตหลังจากถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious 7 ซึ่งเพลงนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้รับรางวัลมากมาย เพลง See You Again ร้องนำโดยวิซคาลิฟา แล้วก็มีชาลีพุทธมาร่วมร้องด้วย แต่อย่างไรก็ตามชีวิตการเป็นศิลปินของวิซคาลิฟาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะเมื่อปี 2010 เขาเองเคยถูกจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่ค้นพบกัญชาในรถของวิซคาลิฟาจำนวนหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นเขาอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาซึ่งเป็นช่วงของการจัดคอนเสิร์ต โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับวิซคาลิฟาได้อย่างดีเลยทีเดียว เรื่องนี้สอนอะไรเรา หลายครอบครัวอาจมีปัญหากับการเลี้ยงลูก ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้โตขึ้นมาไม่เป็นภาระต่อสังคม และอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งพ่อแม่นี่แหละที่คาดหวังกับลูกมากเกินไป อยากให้ลูกเป็นอย่างที่ตัวเองคิด อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามนุษย์โลกนั้นมีความหลากหลายมาก ไม่มีใครเหมือนกัน และไม่มีใครรู้ว่าเราจะเก่งด้านไหน หรือชอบอะไรจนกว่าจะได้ลองลงมือทำซึ่งพ่อและแม่ของวิซคาลิฟานั้น ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากในการสอนลูก ให้ลูกได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ทำเกือบทุกอย่าง จะได้รู้ว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร แล้วผลักดันในสิ่งที่ลูกชอบให้เต็มที่ วิซคาลิฟาเป็นคนที่ชิลมาก ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เขาก็ไม่เคยแสดงออกว่าเศร้า โมโห หรือคิดลบเลย ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เขาอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆ และมีบางเมนต์ที่เข้ามาโจมตีด่าเขา แต่วิซคาลิฟาก็ไม่มีอาการโกรธหรือโมโหใดๆเลย พ่อและแม่ของวิซคาลิฟาเลิกกันตั้งแต่เขายังเด็ก แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเขาขาดอะไรไป หากเราสามารถทิ้งความทุกข์ได้เร็วมากแค่ไหน เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความสุขได้เร็วมากเท่านั้น วิซคาลิฟาเขากล้าที่จะปฏิเสธโอกาสต่างๆ ที่เขามองว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบ และเขาก็จะไม่ยอมเสียเวลาไปกับมัน ตัวอย่างเช่น ในสมัยที่วิซคาลิฟายังไม่ดังเท่าไหร่นักเดรก rapper ชื่อดังมากในตอนนั้น ซึ่งอยู่แก๊งเดียวกับเขา ก็ได้มาชวนวิซคาลิฟาร่วมทัวร์คอนเสิร์ตกับเขา เพื่อเป็นการโปรโมตตัวของวิซคาลิฟาด้วย แต่วิซคาลิฟาก็ได้ปฏิเสธโอกาสนี้ไป โดยเขาให้เหตุผลไว้ว่ามันไม่ใช่ภาพที่เขาฝันเอาไว้ ภาพที่เขาฝันเอาไว้คือการที่ได้เล่นคอนเสิร์ตที่คนดูซื้อตั๋วเพื่อเข้ามาดูเขา เอาไว้ตอนที่เขาหารายได้เท่ากับเดรกเมื่อไหร่ เขาพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกันแน่นอน